ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับผม amnart saichalard นะครับจะมาทบทวนในเรื่องของวิธีการชกมวยสากลแบบง่ายๆนะครับโดยเริ่มจากการเต้น footwork นะครับอยู่กับที่นะครับนะครับซึ่งเป็นการ warm อยู่กับที่เนี่ยใช้พื้นที่ไม่มากนะครับนะมาฝึกการชกหมัดมวยสากลนะครับหมัดแย็บหมัดตรงหมัดฮุกแล้วก็หมัดอัปเปอร์คัตนะครับพร้อมนะครับสิบยกนะครับแย็บตรงฮุกอัปเปอร์คัตหนึ่ง นะครับใช้จังหวะนับก็ได้นะครับสอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง สาม หก หนึ่ง สอง สาม เจ็ด หนึ่ง สอง สาม แปด หนึ่ง สอง สาม เก้า หนึ่ง สอง ระวังหยุดฮึบหา ง่ายนะครับการชกมวยสากลนั้นนะครับก็จะประกอบไปด้วย หมัดแย็บนะหมัดตรงหมัดฮุกหมัดอัปเปอร์คัตนะครับก็ได้ทั้งสองข้างนะครับอัปเปอร์คัตซ้ายขวานะครับครับการชกหมัดแย็บนั้นก็คือหมัดที่ฉกเข้าไป นะครับนะฉกเข้าไปแย็บเข้าไปหนึ่ง ครับ ตรงสอง ฮุกสามอัปเปอร์คัตสี่นะครับพร้อมนะครับ footwork กันนะครับ footwork นะครับอย่าลืม warm ก่อนนะครับนะวันนี้เป็นช็อตๆนะครับ แย็บตรงฮุกหนึ่งแย็บตรง ฮุกสองแย็บตรงฮุกสามแย็บตรงฮุกสี่ปัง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 หกปังปังปังเจ็ดปังปังปังแปดสุดนะ ครับนี้ได้สิบยกนะครับนะหนึ่งยกก็คือสิบครั้งนะครับรับรองครับทุกวันร่างกายแข็งแรงนะครับ ยกที่สามแย็บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบพร้อมครับอ่า ต่อไปยกที่สามพร้อมนะครับถ้ายังไม่เหนื่อยนะครับถ้าเหนื่อยก็พักได้นะครับหนึ่ง สอง สามยกตัวตามด้วยนะครับถ่ายน้ำหนักตัวสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ ยกที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถ้าเหนื่อยก็พักนะครับห้ายกนะครับพัก ประมาณหนึ่งนาทีกินน้ำกินท่านะครับต่อไปยกที่หก หนึ่ง สอง footwork ตามได้ครับสาม สี่ ห้า หก แปด เก้า สิบ ยกที่เจ็ดครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยกที่แปดครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เดี๋ยวนะครับ ได้ขอบแล้วครับเก้าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และยกสุดท้ายยกที่สิบ พร้อมครับ footwork นิดนึงครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พร้อมนะครับวันนี้หมัดสากลสี่หมัดนะครับแยบตรงฮุกอัปเปอร์คัตนะครับ ทำยกละสิบครั้งนะครับ สิบยกรับรองครับสุขภาพแข็งแรง ครับ สุดยอดครับ วันนี้จะ จบไปด้วยเพลงชีวิตนักมวยนะครับ พร้อมครับดนตรีมา ห้าสี่สามสองหนึ่ง ชีวิตนักมวยพ่อแม่ไม่รวย และไม่สูงสัก ไม่มีแม้แต่คนรัก ไม่มีใคร เขาจะเมตตา เงินทุกสตางค์ ทุ่มพลังร่างกายแลกมา บางครั้งน่าเวทนา โอ้อนิจจาชีวิตของคน ต้องทุกข์ตรม คืนคมละทมมองไม่ น้ำตาของลูกผู้ชาย ถึงหลั่งไหล ก็ต้องยอมทน เจ็บปวดรวดร้าว เพียงใดไม่เคยจะบ่น ชีวิตของลูกคนจน ต้องยอมทนปวดร้าวดวง ใจ ชีวิตนักมวยถึงจะไม่รวย และไม่สูงค่า แต่คนก็มีราคา เหนือเงินตาหาใครเทียมได้ ถึงจนอย่างฉัน ก็กัดฟัน เลี้ยงกาย ขึ้นชื่อว่าลูกผู้ชาย อย่าได้หมาย จะโกงใครกิน สวัสดีครับ